สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย FC แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมารับชมต่องวดนะครับพ่อเซียนทองนะครับผมงวดวันที่1เมษายน 2567 นะครับงวดที่ผ่านมานะครับล่าง พ่อให้วิ่ง 7 เม็ดเดียวนะครับ7มาหลัก 10นะครับแต่ว่าพอจับคู่บอเข่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับดับของพ่อนะครับดับไม่อยู่ดับ 8 <laughs> แต่ว่าพอเพิ่นก็ว่านะครับดับมีโอกาสมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอา FC ก็ถามมา มาหอดมาถึงแล้วมื้อนี้ฟ้าวมานะครับพอเพิ่นว่ามีติดงาน นะครับผมพอดีมาท่านพอเพิ่นท่านได้ไป นะครับผมเอา นะครับเขามารับชมมาฟังน้ำกันนะครับพ่อเซียนทอง งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 กับบรรยากาศครึมๆพี่น้อง ฝนตกนะครับฝนตก นะครับ2 คืนแล้วนะครับบ้านเฮานะครับผมกอากาศเย็นอยู่พี่น้อง บ่าวเฒ่ามักอากาศแบบนี้ นะครับ <laughs> แต่พ่อเพิ่นกำลังจะไปพ่อเพิ่นว่ามีงานเด้อช่วงบ่ายนี่แหละครับอยู่กับคุณพ่อเป็นไงคุณพ่อฝันดีบ่คุณพ่อ ได้บ่ได้ตัวดีบ่
โอ้ยบ่ฝันจักเที่ย
บ่ฝันจักเทียห่วยคือมานอนหลับดีแท้ละพ่อ เอาพี่ละครับมาหาคุณพ่อมาพ่อเซียนทอง
ออกเลขดับเนาะ
ออกเลขดับนะพ่อนะ <laughs> อ่ะสวัสดีครับพ่อ
เออสวัสดีสวัสดี
พอดีพ่อเพิ่น
ออกเลขดับพอดี
มาท่านอยู่พ่อนึกว่ายันจะมาพ่อท่านพ่อเห็นพ่อว่ามืออื่นสองมือจะไปตัดเอ
ดับละมันเลย
ตัดละมันบ่พ่อ เอาพันมันบ่
เอาพันนี่บ่ทันแล้วอยู่ตัดสองสามมื้อบ่ทันแล้วอยู่
ก็เลยว่าเอ้าพ่อผมมาบ่ายโมงท่านอยู่ดอกเขาไปหาพ่อกัน
สวัสดีค่ะพ่อ
เออเออหวัดดีหวัดดี
จะไปงานนั่นก็พ่อ
ฮะ
งานนั่นก็
งานศพ
งานศพเขาเจ้าลงปลามื้อนี้เขาเจ้าลงปลามื้อนี้ เอา น้องงวดที่แล้ว <laughs>
เลข
นี่พ่อ7หลัก10ล่างแม่นเด้อ เนาะพ่อเนาะ
มาเถอะ
เออ
เสียบบ่เข้า
ท่านผู้ชมนี่ ล่าง7เม็ดเดียว70 71 72 73พ่อคือประจับเสนี่นี่7กับ8เนี่ย
มันไม่ดับแล้วตัวนี้
ดับ8มา8ท่านผู้ชมเอ้ยนะครับเนาะ
มันนี่ก็คือเก่าเก่าเลย 7กับ8คือเก่า
ไอ้นี่พ่อ ล่างนี่ มันออก78
แม่นล่ะ
ดับตัวไหนพ่อป่ะเนี่ย
ดับเจ็ดพอดี
ดับ7 มาได้ดินะพ่อเนาะ
มาได้ แม่น
มาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเลขดับพ่อผู้ใดมักกะ ติดไว้เลยนะครับพ่อมาได้
มันนี่ก็คือเก่านั่นล่ะ
ได้เลยเนาะพ่อ
ได้เลยนี่คือตัวเจ็ดก็ดับคือเก่าหมดอีก
เอา 7ดับคือเก่า ได้ใส่บนมีบ่นี่พ่อบนเนี่ย
บ่เฮ็ดบุญเอาล่างรวด
เอาคือบ่มีบนให้นำ คือได้8 เอาบนให้นำในพ่อหานมาได้งวดนี่
มันบ่ให้เขาแล้วบุญได้ มาก็เอาเจ็ดแล้วเอาเนาะ
7 มันบ่พ่อเอาให้พ่อเขียนให้นำเลยเดี๋ยวเบาเท่าจะลงพ่อเพิ่นเขียนให้ตาราง
วิ่งเนาะ
วิ่งครับพ่อ พ่อใหญ่ใบพ่อใหญ่แถวบ้านเฮาขยันแท้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
วิ่งตัวมันดับนี่แหละ
วิ่งตัวมันดับเนี่ยที่บน
นี่นะ
7มันดับล่างเอาขึ้นมาบนเล่นบ่พ่อ
เอาขึ้นมาบนตัวบัดนี้ มี7อย่างเดียว7 73อันตัวเก่าเลยล่ะ
73
74
74
7ดับล่างแต่ไปบนได้เนาะพ่อ
76วันนี้
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวง่ายๆให้เด้อพี่น้องเด้อ
76หรือ7 79เนาะ
ครับผม 73 74 76 79พ่อเพิ่นว่า เอา ที่จริงพ่อว่าจะให้แต่ชุดล่างมันบ่พ่อ
<laughs>
ชุดบนมันบ่เข้าพ่อเลยว่าจะให้แต่ชุดล่าง เนี่ยชุดล่างวิ่ง8โอ้ยนี่แหล้วนะพ่อเนาะงวดที่แล้วเนี่ยแม่นเด้7 8
บานนี้ก็7กับ8ที่เราล่ะ
<laughs>
เอา1ไปบวกหลักร้อย
เอาหนึ่ง
1บวกหลักร้อย
หนึ่งไปบวกหลักร้อย หลักร้อยคือหก
6
แม่นบ่พ่อ
แม่น
หลักร้อยคือหกเอาหนึ่งไปบวกหลักร้อย
เป็น 7
ได้เป็นเจ็ด
7แล้วก็8
เจ็ดแล้วก็แปด
แต่ตัวเก่าอะไรเนี่ยงวดก่อนก็มันออก603บ่
ครับ
เอา1ไปบวก6กับ7 7กับ8คือเก่า
สูตรอันนี้สูตรล่างบ่พ่อ
สูตรล่าง
แต่ว่าพ่อคือเอาแปดคือบ่เอาเจ็ดงวดเนี่ยเอาเจ็ดมันดับ
มันดับไปแล้ว
อ๋อ นี่ท่านผู้ชม สูตรเลขเด่นล่างพอมาเอาหลักร้อยบนนะครับ626เอาหลักร้อยบวกหนึ่ง นะครับ ก็จะได้เป็นเจ็ดเจ็ดกับแปดนะครับได้เลขเด่นล่างขึ้นกันงวดที่แล้วนี่603 6บวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดกับแปดพอเพิ่นเลยเอาเจ็ดเพราะว่าแปดดับ งวดนี้ได้เจ็ดกับแปดเจ็ดดับเอาแปด
ตัวเก่าเลย
<laughs>
ตัวเก่าเลย
83 84 82 85เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ
กันคือ
นะครับ
89ว่ะสู้กัน
กัน 89บ่พอ กัน89ท่านผู้ชม กัน89 9ล่าง7ดับล่างไปบน
ไปบนตัว
อันนี้สูตรบน ของพ่อได้7นะครับ สูตร หลักร้อยบวกหลักหน่วยนี่บ่เอาบ่พ่อ <laughs> สูตรหลักร้อยบวกหลักหน่วยช่วงนี้หลุดยาวนะพี่น้องนะพ่อเพิ่นเลยว่าบ่ได้เอาสูตรนี้
บ่ มันบ่เข้า เน่า
ธรรมดาพ่อเพิ่นก็จะคิดสูตร100บวกหน่วยนะครับ100บวกหน่วย6บวก6ได้2ก็จะเด่น2กับ3แต่ว่าบ่เอามาพ่อ สูตรนี้บ่เอา
เอาสูตรอัน
พอเลยได้เอาสูตรนี้มา
เอาสูตรเดี๋ยวเอา
เอานี่แล้วพอเนาะ 7นี่เนาะ
ห ลักหน่วยบนไปบวกหลักสิบล่าง
หลักหน่วยบน
4กับ5 3กับ4นี่
ครับ หลักหน่วยบนไปบวกกับหลักสิบล่างมาพอ หลักหน่วยบน6 นะครับ บวกกับ 10 ล่าง 8 ก็ได้ 4 ที่พ่อ
เจ็ด
7 78 ดิ เลขออก 78 ดิ
หลักหน่วย หลักหน่วยล่าง 8 นี่แหละพ่อ ถ้า 7 อยู่หลัก 10
หลัก 10
ก็หลักล่างมันเอาหลัก 10
เอาหลัก 10 บ่พ่อ
เอาบวกหลักหน่วย
บวกหลักหน่วยบน อ๋อ นะครับ กับ 7 บวกกับ 6 ได้ 3 ก็แล้ว 3 กับ 4 นี่บ่พ่อ มาใส่ 7
นั่นแหละ สูตรนึงอยู่นี่เด้ สูตรมันนั่นเลย
สูตรอยู่ไสพ่อ
นี่สูตรอันนี้ เอา 2 บวก 282 มาบวกนี่
ครับ
ได้ 8 กับ 6
ครับ อันนี้
ได้ 3 กับ 4
3 กับ 4
เอา 3 กับ 4 มาใส่ 8 เนี่ย
3 กับ 4 มาใส่ 8 เอาแต่ว่าสูตรบนพ่อได้ 7 เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ
ตามจริงมันก็บ่เคยเฮ็ดบนเทือนบ่เข้า
ครับ
เอาสูตรของเขามาเฮ็ดบ่เข้า บ่นั่นก็สูตร
พ่อถนัดล่างบ่ค่ะ
ถนัดล่าง
ถนัดล่าง พ่อมันมีสูตรล่างนะท่านผู้ชมเนาะ เอานะครับท่านผู้ชม 1/4/67 วิ่งบนเดี๋ยวพอผมเขียนนี่ก่อน
มีหลายสูตรอยู่
ครับ วิ่งบน 7 นะครับ 73 74 นะครับ บน 7 73 74 นะครับ 76 79 นะครับ วิ่งล่าง วิ่งล่าง 8 นะครับผม 83 84 82 85 กัน 89 ดับ 7 บ่พ่อ
ดับ 7 ล่าง
เอาพี่น้อง จะดับอยู่บ่
สองตัวตัวฟันดิ
ครับ
เน้นที่ 83 กับ 84 บ่ครับพ่อ
นั่นล่ะ
เอานะพี่น้องเนาะ ตัว 7 เน้นตัวใดล่ะพ่อ
เจ็ด เน้นที่ 76 นี่ล่ะไว้
76 บ่พ่อ
นั่นน่ะ เลขไอ้น้องนี่ล่ะ
มาดี มาดีบ่พ่อ
มาดี
ล่างพ่อนี่เลยครับ สองตัว 83 84 วงไปเลย ดับ 7
ต่ำกับตัวนี้
กัน 89 นะครับ บนก็วงเม็ดเดียวไปเลยนะพ่อเนาะ เอาท่านผู้ชมนะครับ ล่างนี่พ่อเพิ่นมั่นใจ 8 8 มาอีกที่พ่อมันนี่
ว่าซั่นแล้ว ก็ไปตามสูตรนั่นแหล้วเนาะ
ครับ
เอ๊ะมันก็ได้เด็ก
พี่ผมเขียน
นี่บ่ตัวใหม่บ่นี่
แต่ว่าเน้นให้นี่เน้นให้ชุดล่างเลยนะพ่อเนาะ
ชุดล่างน่ะ
ชุดล่าง พ่อเพิ่นเน้นชุดล่าง
ผมบ่มั่นใจ
ชุดบนบ่มั่นใจ
<laughs>
ถ้าเน้นขึ้นเน้นล่าง เพราะว่างวดที่แล้วนี่นะพ่อเนาะ
แม่น
7 นี่เห็นบ่ครับ 7 นี่พ่อเพิ่นก็อยู่หลัก 10 พร้อมนี่
อันนี้
นะครับ
วิ่งบ่นี่
เออ ตัววิ่งมันเฮ้ย
บน 7
เออ
นั่นน่ะ ไหนล่าง
7 จะไปบนมันบ่พ่องวดเนี่ย
ว่าซั่นแหล้ว
งวดที่แล้วนะพ่อเนาะ
เปลี่ยนเป็น 8 บ่
เอานะครับ วงกลมให้ 83 84 ท่านผู้ชม 82 85 เป็นตัวรอง 89 เป็นตัวกันชุดล่าง 7 ดับล่าง ถ้าผู้ใดมักกะ
ครับ
จัดเลยนะพ่อเนาะ เพราะว่าดับบ่อยู่เด้ งวดที่แล้วดับบ่อยู่ เขียนให้คือเก่า เพราะว่าสูตรของพ่อสูตรง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ สูตรดับล่างก็คือ เอาหลักหน่วยลดลงมาแต้มหนึ่งนะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
หลักหน่วยก็คืองวดที่แล้วนี่ 78 8 ลดลงมาแต้มหนึ่งเป็น 7 นะครับ ดับ 7 ล่าง พ่อเพิ่นว่า 7 นี่ไปเด่นบน
เอา 1 บวกหลักร้อยมันเข้าดี
ครับ
มันเข้าดีอีหลี
ค่ะ
ก็เลยได้เลขเด่น 1 บวก 6 ได้ 7
นั่นแหละ
ก็เป็น 7 กับ 8
แม่น
7 ดับ เอา 8 เด่นล่าง
ว่าจะแล้ว
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ บนวิ่ง 7 นะครับ 73 74 76 79 วงกลมที่ 76 พอกันมานะครับ ล่างวิ่ง 8 วงกลมที่ 83 กับ 84 นะครับผม 82 85 เป็นตัวรอง 89 เป็นตัวกัน แคปหน้าจอท่านผู้ชม เอาขอบคุณพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นจะไปงานนะครับ ให้โชคให้หมานนะพ่อเนาะ สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่